ค่ะสวัสดีค่ะ ผักแป้นหรือผักกุยช่ายนะคะ ผักแป้นนี่ภาษาอีสานนะคะ ผักกุยช่ายนี่ภาคกลางนะคะ เป็นภาษากลาง เพื่อนๆที่ต้องการ ปลูกนะคะ มันเป็นพืชที่ ลงทุนครั้งเดียวค่ะเพื่อนๆลงทุนครั้งเดียวปลูกได้ยาวๆ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ตัดใบ ไปทำส้มผักผักดองนะคะ หรือทำเป็น กินเคียงกับผัดไทยนะคะ หรือ เป็นไส้ขนมกุยช่ายนะคะ เพื่อนๆที่สนใจอยากปลูกนะคะ วันนี้พอดีคุณยายจะขยายพันธุ์นะคะอิ๋วจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ อยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ คุณยายกำลังปลูกอยู่นะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะพามาดูเนาะ ลักษณะ ของเขาเนี่ยคือเขาจะไม่ชอบแดดจัดนะคะเพื่อนๆถ้าปลูกในที่แดดจัดนี่เขาจะแตกกอแต่ว่าใบจะไม่ยาวนะคะ เพื่อนๆกุยช่ายเนี่ยถ้าใบยาวๆนี่จะเป็นที่ต้องการของตลาดจะสวยเนาะเอาไปวาง กับแม่ค้าผัดไทยอะค่ะเอาไปทำเครื่องเคียงถ้าใบสั้นๆ มันก็จะไม่สวยไม่น่ากินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆปลูกในที่ร่มลำไรแบบอิ๋วได้แบบนี้นะคะ จะเหมาะที่สุดนะคะ เขาจะแตกกอดีนะคะ แล้วก็ใบยาวตลาดต้องการนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ปลูกเพื่อขายนะคะ ถ้าปลูกเพื่อกินเพื่อนๆก็เอาลงแค่ ใส่ในกระถางก็ได้พอกินแล้วนะคะ แต่ของอิ๋วเนี่ยปลูกขายนะคะ ขายทั้งต้นพันธุ์แล้วก็ ขายทั้งใบ แล้วก็คุณยายก็ทำส้มผัก ไปขายตลาดนัดด้วยถุงละ10 บาทนะคะ เดี๋ยววันไหนคุณยายทำส้มผักเดี๋ยวจะพาดูว่าสูตรโบราณโบราณที่แบบทำอร่อยๆเขาทำกันยังไงนะคะ อันนี้ไปดู รู้สึกจะเอามาจากสวนข้างใน รอดจากอะไรนะคุณยายหอยทากเหรอ
จากวัวควาย
วัวควายคุณตา ควายน้อยคุณตานะคะที่ยังไม่สนสะพายอะค่ะ มันซนมันวิ่งไปเหยียบแปลงเหยียบอะไรนะคะ ก็เลยเอาออกมาอยู่สวนนอกนะคะสวนนอกคือสวนของอยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะ ที่มี เคยพาชมแล้วนะคะในสวนเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้ยุดปลูกใต้เนี่ยค่ะ แปลงยาวๆเนี่ยค่ะ ตั้งใจจะใส่กุยช่ายทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อว่าเป็นพืชที่ชอบร่มลำไรนะคะ แล้วก็ ผักชีใบเลื่อยก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆพืช2ตัว ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่แบบของอิ๋วเนี่ยค่ะลงผักชีใบเลื่อยกับกุยช่ายนะคะ จะเหมาะมากๆอะค่ะเนี่ยค่ะ คุณยายดึงมาจากสวนข้างในนะคะ ที่รอดพ้นจาก ควายน้อยขี้ดื้อนะคะเนี่ยค่ะ ตัดใบออกนิดนึงใช่ไหมคะ นั่นแหละ
ตัดใบตัดราก
ตัดใบตัดรากออกอย่างเงี้ยค่ะ เกลี้ยงๆสะอาดสะอาดอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะปลูกของอิ๋วยังไม่มีส่งนะคะ เพราะว่าคุณยาย โดนพิษควายน้อยเล่นงานอยู่นะคะ ต้องรอให้พวกนี้งามนะคะ ถึงจะสามารถส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้ ต้องใจเย็นๆนิดนึง
ยังอยู่ยังหลายอยู่งามงามมีอยู่
ยังมีอยู่เหรอ
นี่
อ๋อ ยังมี
ยัง
แต่เดี๋ยวขออนุญาตลงแปลงตัวเองให้เต็มแปลงก่อนนะคะ เพราะว่ายาวสุดลูกหูลูกตาไปนู่น คงจะใช้ต้นพันธุ์ที่เยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวพองามแล้วอีกมาอัปเดตให้ชมแล้วถ้ามันแตกกองามๆแล้วเดี๋ยวถ้ามีใครอยากปลูกบ้าง ก็ค่อยแบ่งปันกันนะคะ อยู่เคยแบ่งไปเพื่อนๆไปหลายเที่ยวหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้รุ่นสุดท้ายนะคะ การปลูกก็ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนผสมมีคุณยายรู้สึกจะใช้ขี้หมูนะคะ เพราะว่าที่สวนเราเลี้ยงหมูอะค่ะ
ขี้หมูก็ได้ขี้วัวก็ได้
ขี้หมูก็ได้ขี้วัว ขี้ควายก็ได้นะคะ เป็นปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็เป็นแกลบดิบ เราไม่มีเวลาหมัก เราใช้แกลบดิบเลยนะคะ เอาใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปเยอะๆ จะไม่มีปัญหาในเรื่องของผักใบเหลือง คอยสังเกตเอาค่ะเพื่อนๆ การที่ผักใบเหลือง เพราะว่าแกลบเขาต้องการไนโตรเจนไปย่อยสลายตัวเขาเองนะคะ ถ้าเรามีไนโตรเจนในดินไม่เพียงพอ เขาก็จะดึงจากใบไม้เขียวๆของเราไปย่อยสลายตัวเขานะคะ ไนโตรเจนก็ได้จากในปุ๋ยคอกนั่นแหละนะคะ ถ้ามีไม่เยอะก็ใช้ยูเรียเป็นตัวเสริมได้นะคะเพื่อนๆ คอยสังเกตพืชเรานะ ถ้ามันเหลืองๆเพื่อนๆเอายูเรียมาโรยนะคะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องว่าต้องเสียเวลาหมักแกลบนะคะ เพราะว่า เราใส่ไปแกลบดิบอย่างเงี้ยค่ะ สัก2อาทิตย์หรือ1เดือน เขาก็จะกลายเป็นแกลบเก่าแล้วค่ะ ก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ เพื่อนๆก็จะไม่ต้องเสียเวลาหมักนะคะ เอาเป็นการหมักในแปลงในตัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ การปลูกก็ง่ายๆ ช่วงนี้รดน้ำถ้าฝนไม่ตกก็รดเช้าเย็นนะคะ แต่ถ้าฝนตกเราก็มาคอยดูค่ะ ให้แค่ชื้นๆนะคะ ให้ชื้นไม่ต้องแฉะนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอเขางามเดี๋ยวอิ๋วมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นการปลูกง่ายๆ แล้วก็ลงทุนครั้งเดียวนะคะ เวลาเราจะเอาไปขายเราก็จะตัดแค่ส่วน ใบข้างบนนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าต้องการเป็นกุยช่ายขาวก็เอาครก เอากระบอกอะไรที่มันแบบทึบแสงอะค่ะ มาครอบนะคะ แล้วเขาก็จะงามขึ้นแล้วใบเขาก็จะขาว แล้วก็จะเอาไปผัดนั่นแหละค่ะ อันตัวเดียวกันเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูได้นะคะ นี่ ปลูกง่ายๆ ลงทุนครั้งเดียว แล้วส่วนเวลาเราจะขยายพันธุ์เราก็เอาขึ้นมาทั้งเง่าเหมือนคุณยายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำการตัดใบแล้วก็ตัดรากแล้วก็แกะปลูก อันนี้คุณยายเขามีเยอะเขาก็เลยใส่เง่าละ2ต้น 2ต้น 3ต้น 2หัว 3หัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีน้อยก็ใส่หัวเดียวหัวเดียวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่นะคะ สำคัญคือปุ๋ยคอกนะคะ ผสมดีๆ 3ส่วน แกลบ1ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วน แล้วก็ดินร่วน1ส่วนนะคะผสมให้เข้ากัน ข้างล่างของแปลงถ้าดินเรามีน้อยเพื่อนๆใส่ใบไม้แห้งหรือใบไม้สดรองก้น พื้นก่อนนะคะนี่เหมือนของอิ๋วอย่างนี้นะคะ เวลาที่เนี่ย จะไม่ต้องได้ถอนหญ้าออกเลยค่ะ จะเอาดินมา ผสมพวกนี้ค่ะ แล้วก็มากลบลงเลย เวลาเราจะปลูกเราค่อยมาทำไปทีละเล็กละหน่อยนะคะ จะไม่ทำยาวแรงคนแก่นะคะ เนี่ยค่ะใบไม้ที่เราตัด จากในสวนเราเนี่ยค่ะ เราก็เอามาลงในนี้นะคะ แล้วก็เอาดินกับแกลบกับปุ๋ยคอกมาทับลงอีกที แล้วก็ปลูกได้เลยค่ะเพื่อนๆรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ปลูกได้เลย เนี่ยค่ะ เหมือนคุณยายเนี่ยค่ะ ง่ายๆสบายๆใครๆก็ทำได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปการปลูกผักแป้นหรือกุยช่ายนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ